คนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ อาจไม่ได้เกิดจากความเป็นคนขยันเพียงอย่างเดียว เพราะในการทำงานไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ไหน แผนกไหน หรือตำแหน่งไหนก็ตาม ความสำเร็จในการทำงานของคนบางคนอาจไม่ได้มาจากอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นเลย แต่สิ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นประสบความสำเร็จในชีวิตขึ้นอยู่กับแนวคิดมุมมอง และการลงมือทำที่แตกต่าง อาศัยว่าคนที่ใฝ่หาความรู้และขยันสร้างความชำนาญ สร้างทักษะใหม่ๆให้กับตัวเอง ก็สามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ บทความนี้เหมาะกับบุคคลที่มีความขยัน แต่ไม่รู้ว่าต้องขยันในทางไหนบ้าง ถึงจะพาตัวของคุณนั้นไปสู่ความสำเร็จมีอะไรบ้าง บทความนี้มีคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่ง เรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้ง คนขยันจะไม่มีข้อแม้ข้ออ้างในตัวเอง แต่จะทำตัวเป็นแก้วเปล่าๆ เพื่อพร้อมรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ การเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้ประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น และคนที่มีความพยายาม อดทนต่อคำพูด อดทนต่อความเครียด ความเหนื่อยในการทำงานนั้น เขาจะเป็นคนที่ปรับตัวไว คิดหาทางแก้ปัญหาได้ดี แม้จะเจอเหตุการณ์ที่มีอุปสรรค ยากลำบาก ทำให้เขากล้าที่จะเผชิญหน้าแล้วประสบความสำเร็จในที่สุด หากพูดกันตรงๆ คนยิ่งเก่งเท่าไหร่ ยืนอยู่ในจุดที่สูงขึ้นไปเท่าไหร่ ยิ่งทำให้มีโอกาสที่จะอัตราจะเต็มเปี่ยม เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าตัวเองเจ๋งที่สุดแล้ว เมื่อนั้นคุณจะหยุดการเรียนรู้ ในอีกมุมหนึ่ง การเรียนรู้แบบไม่สิ้นสุด จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ในขณะที่การไม่เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเลย จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ล้าสมัย และติดกับโลกเก่าๆของตัวเอง การเรียนรู้จึงเป็นการเปิดโลกกว้างของคุณด้วย ในรายละเอียดนี่คือคุณลักษณะที่กีดขวางไม่ให้คนเราเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ข้อที่สอง ความหลงไหลในงานที่ทำ ให้พยายามค้นหาและทำสิ่งที่ชอบ แล้วรายได้จะตามมา เพราะถ้าคุณวิ่งไล่ล่าหาเงิน ตั้งแต่เริ่มต้นสุดท้ายคุณจะไม่มีวันค้นพบสิ่งที่ชอบ ประโยคสั้นๆที่หลายคนคุ้นเคย คนขยันจะไม่รักเพียงอย่างเดียว แต่จะรักอย่างหลงไหล เพราะความหลงไหลจะทำให้โฟกัสพลังไปที่สิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียว และจะศึกษาทุกประเด็นอย่างจริงจัง ทุกคนล้วนมีบุคลิกเฉพาะในแบบของตัวเอง และมีบางสิ่งที่ชอบแตกต่างกัน เช่น บางคนชอบร้องเพลง ชอบพูด ชอบเล่นกีฬา ชอบคิดวิเคราะห์ ชอบเขียน ชอบวิจารณ์ คุณ เริ่มรู้ตัวหรือยังว่าคุณชอบทำอะไร สิ่งใดที่ทำแล้วมีความสุข หากคิดไม่ออก ก็ลองย้อนนึกดูว่ากิจกรรมอะไรที่คุณทำแล้วไม่รู้สึกเบื่อ ลองนั่ง list เป็นหัวข้อดูเลย เมื่อนั่ง list แล้วก็ต้องมาดูอีกทีว่าสิ่งที่ชอบแบบไหน เราชอบที่สุดจากการที่เรานั่ง list มาทั้งหมด หากคุณคิดออกนั่นแสดงว่าคุณเจอสิ่งที่ชอบแล้วล่ะค่ะ จากนั้นคุณก็แค่ทุ่มเท ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ รับรองเลยว่าผลลัพธ์ที่ตามมาจะสวยงามและยั่งยืน อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะวิ่งไปที่เรื่องของวิธีการเรียนรู้ตลอดชีวิต เราอาจต้องเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่า เรารู้และเข้าใจแล้วหรือยังว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงคืออะไร ทำอย่างไร และเรารู้หรือไม่ว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงจะช่วยพัฒนาและสร้างโอกาสคุณได้อย่างไรบ้าง เรื่องธรรมดาธรรมดาพื้นฐานนี้กลับเป็นเรื่องที่หลายคนมองข้าม เพราะเรามักไปเชื่อมโยงเรื่องการเรียนรู้กับการเรียนการสอน การศึกษาแบบเดิมๆ ซึ่งไม่เคยสอนเราจริงๆว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงคืออะไร เพราะการเรียนรู้ไม่ใช่แค่เรื่องของการได้มาซึ่งความรู้ แต่ต้องรู้ว่าจะใช้ประโยชน์จากความรู้นั้นๆอย่างไร และคนที่รู้จักการเรียนรู้ที่แท้จริง ต้องไม่รอให้ใครมาบอก หรือกำหนดว่าเราต้องเรียนรู้อะไร ต้องขวนขวาย กระหายต่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา เพราะการศึกษาตลอดชีวิตเป็นมนุษย์อย่าหยุดเรียนรู้ ข้อที่สาม อยากประสบความสำเร็จตามตั้งใจ จะต้องทำอะไรบ้าง คนขยันจะรู้ว่าในแต่ละวัน คนเราก็จะมีงานต่างๆ เข้ามาให้ได้ปวดหัวกันเป็นประจำ บางครั้งสมองเราก็เรียบเรียงไม่ถูก คิดนี่ คิดนั่น อยากทำนี่ต้องทำนั่น กลายเป็นสเปะสปะไม่มีระเบียบ ในที่สุดก็ไม่มีอะไรสำเร็จลุล่วงสักอย่าง ดังนั้นขอแนะนำหลักการทำงานให้ประสบความสำเร็จง่ายๆ ที่ใช้ได้ผลกว่าที่คิด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานระดับไหนก็ตาม นั่นก็คือการเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำรายวันตามลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จ แนะนำให้จดรายการสิ่งที่ต้องทำก่อนนอน หรือไม่ก็ทำเป็นอย่างแรกในตอนเช้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กใหญ่แค่ไหนก็ตาม แล้วจัดลำดับความสำคัญว่าคุณจะต้องทำอะไรให้เสร็จในวันนี้บ้าง อะไรสำคัญกว่ากัน เป็นต้น ความสำเร็จในการทำงานก็จะอยู่ใกล้แค่เอื้อม ข้อที่สี่ มีความอดทนและขยันหมั่นเพียรในการทำงาน คนขยันมักจะมีความอดทน อดกลั้น เพียรพยายามในการทำงาน เป็นพลังที่ส่งเสริมให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ คือ อดทนต่อพฤติกรรม คำพูด อดทนต่อความเครียด ความเหนื่อยในการทำงาน อดทนต่อสถานการณ์ที่เลวร้าย รู้จักปรับตัว และคิดหาทางแก้ไขปัญหาได้ จะสามารถทำให้เราเผชิญปัญหาต่างๆได้ และประสบความสำเร็จในการทำงาน และการใช้ชีวิตในที่สุด เพราะเส้นทางการทำธุรกิจบางครั้งก็ไม่ได้มีแค่ทางตรง เรียบง่าย และโรยด้วยกลีบกุหลาบ บางทีคุณอาจจะเจอทางตัน ทางคดเคี้ยว ทางขรุขระ ที่อาจทำให้คุณต้องสะดุดไปบ้าง นักธุรกิจจึงเปรียบดั่งนักสู้ที่ต้องพุ่งชนทุกปัญหา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องงัดเอาอาวุธและกลยุทธ์ต่างๆมาสู้แบบสุดใจ ถึงแม้จะเจอกับความล้มเหลว พวกเขาก็ไม่หวั่น เพราะความล้มเหลวนี่แหละที่จะมอบบทเรียนที่หอมหวานให้แก่พวกเขาในวันที่ประสบความสำเร็จ และอีกอย่างหนึ่ง การที่ตัวเองนั้นล้มเหลวบ้าง บางครั้งมันเป็นเรื่องปกติของชีวิต เพราะบนโลกนี้คงไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และความล้มเหลวจะตอกย้ำกับเราว่า นี่แหละรสชาติของชีวิต มีล้ม มีลุก มีสุข มีทุกข์ เป็นสัจธรรมที่เราทุกคนต้องพบเจอ และหากวันนี้คุณต้องเจอกับความล้มเหลว ก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันคือจุดจบของชีวิต ไม่มีใครเจอโชคดีตลอดไป และไม่มีใครต้องอยู่กับโชคร้ายตลอดไปเช่นกัน ข้อที่ห้า อยู่กับโลกความเป็นจริง ความหวังความฝันทำให้เกิดพลัง คนขยันจะวาดฝันแล้วลงมือทำ ไม่ว่าจะมีความฝันที่ยิ่งใหญ่เพียงใดแต่เมื่อลงมือทำจะเลือกทำจากสิ่งที่เป็นไปได้ เพราะนั่นคือความจริง และคิดรู้ว่าความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไป เพราะมีนักวิทยาศาสตร์เคยบอกว่าการมองโลกในแง่ดี มักมีผลดีต่อสุขภาพจิตใจ และส่งผลต่อสุขภาพเช่นกัน ส่วนนักจิตวิทยาก็บอกอีกว่าบางทีการมองโลกในแง่ร้ายก็เป็นก็เป็นผลดีในบางสถานการณ์เช่นกัน แล้วทีนี้มันจะเลยเกิดคำถามที่ว่าแล้วอะไรคือตรงกลางล่ะ ซึ่งนั่นก็คือการมองโลกในความเป็นจริงนั่นแหละ ในที่นี้แอดมินไม่ได้จะพยายามบอกว่าให้มองโลกความเป็นจริงจนเกินไปนะคะ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเพ้อฝันหรือติดเกมมาก่อน พวกเขาเหล่านั้นก็ประสบความสำเร็จในแบบของตัวเอง เช่นกัน เขาเหล่านั้นก็คือต๊อป เถ้าแก่น้อย ในอดีตเป็นเด็กติดเกมมาก่อน เร ก่อนที่เขาจะเรียนเขาติดเกมมากๆ ดูแล้วไม่น่าจะรอด ปัจจุบันเขาเป็นนักธุรกิจสาหร่าย รวย รวยหลายพันล้านไปแล้ว หรือในอดีตที่มนุษย์มีความฝันว่าจะบินบนท้องฟ้าได้ แล้วก็ทำสำเร็จ นั่นก็คือสองพี่น้องตระกูลไรท์ทำให้คนบินได้ ดังนั้นความสำเร็จจึงเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่จะช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับแนวคิดมุมมอง และการลงมือทำห้าข้อของคนขยัน เราทุกคนสามารถลอกเลียนแบบและนำไปใช้ในแบบอย่างได้ค่ะ ถือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากเอามาบอกกัน